สวัสดีครับ ก็ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนแล้วครับ มื้อนี้ก็ว่างพอดี ก็เลยมีโอกาสถ่ายคลิปให้
อ่า
FC เก่าๆได้รับเบิ่งรับชมนะครับเด้อ พอดีมื้อนี้ก็มีโอกาสก็สิมาเว้าประวัติของนิดๆน้อยๆล่ะครับ
อ่าอ่า
ก็คือความเป็นมาของการเลี้ยงควายของผมอะ แต่ก่อนก็บ่เคยมีหรอกครับ ก็เลี้ยงมานิดๆน้อยๆ
แต่ก่อนเฮ็ดหยังมาก่อนพ่อ
อ๋อแต่ก่อนก็เป็นผู้รับเหมานำ
อืม
รับจ้างทั่วไปล่ะครับ
อืมรับเหมาอั่นเป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดต่อ
รับจ้าง รับ ก็เพราะว่ามันบ่มีทุน มันได้ลงทุนหลาย
อืม ค่ะ
แรงงานค่าแรงงานก็สูงก็ ค่อนข้างสิขาดทุนพุ่นละหลายครับ
ค่ะ
ก็ต่อมาก็หลังจากที่ เฮ็ดงานรับเหมามาคักๆแล้วก็รู้สึกว่าสิติดหนี้หลาย
อืม
ติดหนี้
อืม
ทำจน
บาดนี้เป็นจั่งใดมาจั่งใดต่อล่ะบาดนี้
ติดหนี้มา ก็คือ ล้มลุกคลุกคลานมาก็เติบหนึ่งแหละครับ ก็เลย
อืม
แต่ในใจจริงน่ะเป็นคนมักเลี้ยงควายอยู่แต่ใด
ค่ะ
มักมาแต่เกิดพู้นล่ะตั้งแต่พ่อแต่แม่พามาพู้นล่ะครับ
อืม
แต่บ่มีโอกาสจักเทื่อ
ค่ะ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็หมู่พวก คือนายฮ้อยพลล่ะครับ
ค่ะ
เป็นผู้ที่ให้โอกาส
อืม
แกก็ บ่ได้ยืมได้ถามหรอกครับแกก็ยื่นโอกาสว่า สิให้ยืมเงิน ไปซื้อควายในราคา80,000
ค่ะ โอ้80,000สมัยนั้นก็หลายเนาะพ่อ
ก็ประมาณ5ปี6ปีพอดี6ปี
อืม
เจ้าของก็มีอยู่เงินก็แต่บ่พอสิได้ซื้อก็พอสิได้ซื้อกินนิดๆน้อยๆไป
อืม
ก็บ่สามารถที่จะทุนได้ครับ
ค่ะ
ก็หมู่พวกก็มาโดยบังเอิญ
อืม
ก็เลยมาเสนอให้ ก็เลยได้เอานำแกนะครับแกก็พาแกไปก็บ่ได้ถือเงินหรอกครับแกล่ะเป็นผู้ถือเงินแต่ว่าเราไปซี้เอาตัวควาย
อืม
ก็อยากได้ตัวนี้แกก็ซื้อให้เลยล่ะครับซื้อให้ก็ถือว่า ยืมเขา
อืม
เขาก็ให้ยืม
ตอนนั้นเนาะพ่อ ควายคู่แรกก็สิเป็นลูกเผือก
เออคว
ที่ลงใน Facebook
ายดำ ได้ลูกตัวเผือก
แม่ไทยอา
ได้ลูกเผือกก็ซื้อในราคา85,000ครับตอนนั้น
อา
แกก็ซื้อให้
อืม
แกก็สิให้โดยแบบเสน่หานะครับ
เป็นหมู่มาโดนเนาะ
จริงๆแล้วก็เมียแกก็ อยากให้ได้ล่ะครับ คือเป็นเมียของฮ้อยพล
อืม ค่ะ
แกก็เลยว่าซื้อให้เลาโลด
อืม
เลาสิเอาไปจั่งใดก็ช่างซื้อให้แล้ว
อืม
โตก็ เก็บใส่ใจไว้ล่ะครับก็คือเขาเจ้าให้โอกาสเราก็เลี้ยงมาเลี้ยงมา
อืม
ก็ควายแม่กับลูกนั่นล่ะครับสิต่อยอดให้ผมมีควาย จนถึงปัจจุบันนี้ก็ 30กว่าโต
อื มอืม
พร้อมๆที่
ตอนนี้ 30กว่าเนาะพ่อ
30กว่า34 35โตนี่นะครับ
ก็คือมีทุกมื้อนี้ได้ญ้อนควายสองตัวนั้น
แม่นก็
ค่ะ
มีทุกมื้อนี้ได้ก็ญ้อน ควาย แม่ลูกนั่น
ค่ะ
ก็ ปัจจัยหลักก็คือหมู่พวก ให้โอกาส
ค่ะ
สองก็คือได้แม่ควายมา
ค่ะ
เราก็เลี้ยงมาเลี้ยงมาด้วยใจรักล่ะครับ
อืม
ก็พอดีมีโอกาสเขาเจ้ามาขอซื้อแม่ดอนกับลูก
ค่ะ
ก็เลยได้ขายเพิ่นไป
อืม
ก็ขายให้ไปก็รู้สึกว่าเติบหนึ่งนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเงินก้อนนั้นก็มาซื้อ ขาย2โตซื้อ4โต ขาย4โตซื้อ6โตแบบ ทวีคูณเรื่อยๆไหมครับ
อืม
ทวีคูณเรื่อยๆเรื่อยๆ คือช่วงนั้นผมเลี้ยงควายแหละครับผมเลี้ยงควายโดยตรง
ค่ะ
เลี้ยงควายอีหลี แล้วก็ มีรถขี่มีนั่นมีนี่หนี้สินก็ค่อนข้างสิเบิดไป
ค่ะ
ก็ถือว่าหมู่พวกให้โอกาส
ค่ะ
เติบหนึ่งแล้วก็สิบ่ขอลืม
อืม อืมค่ะ
สิ่งที่ชดใช้ได้ด้วย ร่างกายหรือว่าหัวใจนี่ก็บางอย่างก็ให้เขาไป
ค่ะ
คือซอยล่ะครับคนกินแห้งมันบ่ตายพี่น้อง
อืม
ก็ซอยๆเข้าไปบาดนี้เขาก็มีโอกาส
ค่ะ
ก็แต่ก่อนผม เลี้ยงควายล่ะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้คือควายเลี้ยงผมแล้วล่ะครับ
อืมให้วางซั้นเนาะพ่อ
ก็ ตอนนี้ควายเลี้ยงผมแล้วก็ ที่รู้จักหมู่พวกหลายๆจังหวัดทั่วไปพวกเช่นครับยกตัวอย่างก็พวกเสี่ยศิลป์ ก็ พ่อเลี้ยงชัยณรงค์ ตาไหม อำเภอเพ็ญอาจารย์สังคมอยู่ดอนกอยก็ทั่วไปครับ พวกห้อยตั้มห้อยเปียดทั่วไปในห้อยใหญ่ๆหลายๆในประเทศไทยก็คือรู้จักกันกับพ่อควายครับ คือควายนี่เป็นสะพานครับเป็นสะพานให้ผมรู้จักคนหลายคนครับทั่วประเทศครับ แต่ก็คนที่รู้จักผมก็ย้อนควาย คำว่าควายนี่ก็ถือว่าเป็นคำศัพท์ที่ต่ำแต่ว่าผมนี่ถือว่าสูงสุดครับ เขาก็ให้คุณครับเขาให้คุณผมหลายเขาก็มีโอกาส แล้วก็ขอฝาก หมู่พวกหรือว่าเยาวชนรุ่นใหม่นะครับที่เลี้ยงควาย ด้วยใจฮักนะครับอดทนนะครับเด้ออดทนมื้อนี้เฮาเลี้ยงเขาจริงครับ พยายามเลี้ยงให้ดีที่สุด เฮาเลี้ยงเขาดีปานใดก็ช่างเขาสิตอบแทนเฮาแบบ คุณค่ามหาศาลครับ คือควายนี่เป็น บอกตรงๆก็คือเขาให้โอกาสผม ก็คือควาย มีทุกมื้อนี่มีรถขี่
อืม
คนที่รู้จักหลายทั่วประเทศครับก็ย้อนเพราะควายครับ
ค่ะ
ก็ ขอฝากนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เลี้ยง
ช่วงนี้เนาะพ่อมันรู้สึกว่าการซื้อขายควายนี่มันลดลงมันบ่ค่อยกระเตื้องคือเมื่อ2-3ปีก่อน บัดนี้คนที่อยากเริ่มเลี้ยงใหม่น่ะเขาซื้อมาน่ะ พ่อมีความคิดเห็นจั่งใด กับการต่อยอดในสถานการณ์ปัจจุบันที่มัน บ่ค่อยมีการขายควายหลายคือเก่า
คือเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ว่าควายลงแม่นบ่ครับ มันก็บ่ได้ลงคือว่าเดะครับ ก็คือควายนี่ราคาของมันสิอยู่กับระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายครับ ที่ มักหรือก็ชอบพอในราคาที่ตกลงกันได้นั่นคือราคาของมัน จริงๆแล้วที่เขาเจ้าว่าควายลงควายลงนะครับคือช่วงควายแล่นหลายๆคนหาซื้อหลายๆมาครับ ควายมันราคาหมื่นหลักหมื่นแต่ว่าพากันไปซื้อหลักแสน
อืม
ณตอนนั้นนะ แล้วมาฮอดณชั่วโมงนี้นี่
อืม
ควายหลักหมื่นมันก็ต้องมาอยู่หลักหมื่นของมันคือเก่าคือเดิม
โอ้มันเป็นจั่งซั้น
มาคือวิกฤตของมันแต่ว่าคน ช่วงนั้นคือญาติกันซื้อย่านแต่บ่ได้ควายตัวนี้ ราคาจริงๆแล้วมันสิอยู่50,000แต่ไปซื้อ100,000เฮ็ดดีครับ จริงๆแล้วควายมันอยู่หมื่นก็คือหมื่นหมู่แสนก็คือแสนหมู่ล้านก็คือล้านคือเก่าปกติ
อืม
แต่ปัจจุบันนี้ได้ขายบ่ก็บ่ค่อยได้ขายนะครับแต่ว่าก็มีคนมาถามอยู่
อืม ค่ะ ก็ยังออกเรื่อยๆเนาะพ่อแต่ว่า
ก็ได้ขายเรื่อยอยู่
ก็บ่เท่าเก่า
ก็บ่แม่นว่าเฮาได้ขายตัวละแสนละล้านอิหยังดอกก็อยู่ตามสภาพเดิมมัน
ค่ะ
ถ้าว่า ผู้ที่อยากเลี้ยง ในถามใจของว่า ใจของฮักบ่
อืมฮักหรือเพราะธุรกิจ
ผม เฮาสิเลี้ยงแบบ ธุรกิจ หรือเชิงพาณิชย์ คือการเลี้ยงควายใหม่ๆเนี่ยก็อยากให้เลี้ยงแบบขยายพันธุ์ก่อนนะครับเด้อ
อืม
คือพวกทุนหน่อยเลี้ยงตัวสองตัวผมอยากให้ขยายพันธุ์ก่อน
ขยายแบบใดพ่อ
คือเลี้ยงให้มันออกลูกอะ
อืม
หรือว่า แม่นบ่ออกลูกก็สร้างมันซื้อมาในราคา 7-8 หมื่นเขาให้แสนสองแสนจังซี่กัน มีโอกาสขายก็ขายเลยครับบ่ต้องไปแพงมัน เฮาขายแล้วเฮาก็ไปหาตัวที่มีคุณภาพ
อืม ค่ะ
หมายถึงว่าเฮาต้องอัพราคาของมันขึ้นมาอีกตามทุนเฮา
อืม
ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่นมาซื้อซื้อเฉพาะเฮามีครับ
อืม
มันสิสบาย คือถ้าเฮาบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินมาซื้อเนี่ย เฮาเลี้ยงไปจั่งใดมันก็สบายใจมันสิบ่ได้กังวล สิบ่ได้ว่าเอ้ย จั่งใดสิได้เงินใช้หนี้เพิ่นวะ
ค่ะ อืม
จำเป็นแล้วต้องขายควาย อันนั้นคือประเด็น หนึ่งให้คิดนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นทุนเจ้าของเนี่ยถ้าเป็นทุนเจ้าของจริงๆเนี่ย ถ้าเลี้ยงไป ก็ต้องไปคิดว่า คนสิมาไล่หนี้ไล่สินนะครับเขาเลี้ยงโดนได้หลายครับ เลี้ยงโดนได้หลาย
อืม
มันก็สิเพิ่มพูน ทวีคูณของมันขึ้นมาเรื่อยๆครับปีต่อปีปีต่อปีล่ะ
อืม
หมายถึงว่า ให้ใจรักรักเนี่ยบ่ว่ารักแต่เจ้าของนี่ลูกเมียอยู่เฮียนก็ต้องรักนำ
ค่ะ
บ่ว่าเฮ็ดแต่เจ้าของ
อืม
คือผัวบ่อยู่เมียเฮ็ดแทนได้
อืม
อันนี้มันจังบ่ได้ว่าแม่นบ่ได้เครียดให้กันบ่ได้จมให้กันว่าเจ้าแล้วซื้อมาข่อยบ่เลี้ยงแล้ว คำนี้จะสะเว้ากันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มั
ประสบการณ์จริง
นท้อแต่ว่าผู้ผัวเขาเฮ็ดนี่แม่นขายมาเมียล่ะเป็นผู้เอาเงินน่ะ
อืม
จังผมนี่ล่ะเป็นตัวอย่างอ่ะ
อืม
มันขายได้หลายปานใดก็สร้างครับก็ต้องป้อนให้เมียถือปานนั้นเฮาก็ยังใส่น้ำก้นมันบ่เป็นหยังดอก
อืม อ่า ก็จะสิประสบการณ์ตรง
เออ
อืม
คือการเล่น เลขเล่นไพ่เล่นไฮโลนี่ก็ แล้วแต่ผู้อื่นแล้วแต่ใจมักนะครับแต่ว่าการที่เฮาขายงัวขายควายไปเล่นไพ่ไฮโลนี่มันก็บ่ดีปานใดดอก
อืม
ผมก็ว่าบ่ มันบ่ได้ดอก ได้มื้อนี้เสียมื้ออื่นได้มื้อนี้1,000เสียมื้ออื่น10,000คือเก่า
อืม แต่ควายมันก็มีแต่ไห้กับไห้เนาะ
ควายนี่มันสิให้ไปตลอดครับให้ตลอด
อืม อ่า สรุปก็คือ
คือ
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย
ต้องใจเย็น
ใจเย็นอดทนครับอดทน
อ่า ถ้าสิอยากได้กำไรเนาะ
คือให้มันได้หลายๆตัวก่อนจังขายก็ได้
อ่า
ส่ำลูกสิเรียนสองคนเนี่ย
อ่า
เฮามีควายห้าโตเนี่ย ปีหนึ่งขายสองโตเนี่ย ควายแม่เบิดห้าโตปีหน้ามันก็ได้10โต
อืม
แล้วก็ขายตัวเถิกหรือตัวมันขี้ร้ายหรือว่าตัวราคาหลาย ขายไปให้ลูกเรียนก็ไปได้ครับ
อืม
ว่าแต่เฮาอย่าไปซื้อ แบบใดล่ะ
ซื้อหยังล่ะ
ซื้อของแบบรถดาวน์คันละล้าน 2 ล้าน แต่ว่ารายได้เฮามันบ่ทันเพียงพอ หรือว่าพวกที่มีแล้วก็ยังดีครับ บ่ได้ว่ากัน หรือว่าคันมีปัญญา หรือว่ามีความคิด มีงานเสริม งานอดิเรกอย่างอื่นก็บ่ได้ว่ากัน เฉพาะควายเนี่ย เฉพาะเฮาเลี้ยงควายอย่างเดียว อย่าจะคิดว่าไปดาวน์รถคันละล้าน 2 ล้าน
ค่ะ
มีโอกาสเฮาก็ซื้อ ขายควายแล้วซื้อ ซื้อสดก็ได้
ค่ะ
ในราคารถบางคันก็บ่ท่อควายตัวหนึ่งเลยครับ รถเนี่ย รถในราคาล้านกว่าบาท บางตัวนี่จะบ่ท่อราคาควายตัวหนึ่ง
ฟาร์มพ่อนี่ตอนนี้เป็นขนาดใด
ขนาดกลาง
กลางเนาะพ่อ
กลาง แล้วก็สามารถถ่ายทอดหรือมาเรียนรู้ ถือว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ระดับหนึ่งได้ล่ะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ขึ้นทะเบียนทะหยังดอก แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากศึกษา มาขอคำแนะนำก็เชิญนะครับเด้อ ก็โทรมาก่อน
หลังจากที่ฟังทัศนคติของนายฮ้อยต้อมเนาะ หรือว่าเจ้าของฟาร์ม กาหลงฟาร์มนะ อาจจะเป็นที่คุ้นๆหูกันนะคะ เดี๋ยวสิพาไปชมสายต่าง ควายสายต่างนี่ลาวบ่ได้เอามาถ่ายวิดีโอจักเทื่อ จักว่าเป็นหยัง บอกว่าให้เอามาถ่ายก็บ่เอามา มื้อนี้นะคะ ก็เลยบอกให้ลาวเอามาเลย มีโอกาสแล้วเอามาถ่ายนะคะ เดี๋ยวพาไปชมทีละโตเนาะ
คือจั่งตัวนี้น่ะ มันเป็นลูกผสมนะครับ แม่เขาเป็นจับ จับลอย แล้วก็มาผสมควายไทยคือเพชรดำครับ ตัวนี้เป็นลูกเพชรดำ
เจ้าเพชรดำ
ครับ เพชรดำที่ตัวนี้ที่ได้มาจากเสี่ยโซ่ตั้งแต่ 5 ปีที่แล้ว
ฮัด มันอยู่นำตั้งแต่แรกๆนะพ่อ
คือควายตัวนี้นี่ ซื้อมาตัวเปล่าเลยครับ เขาเจ้าก็ว่าผสมบ่ติดจักเทื่อ มาอยู่นำผมเลยได้ลูกสามตัวแล้ว
ลูกก็ขายแล้ว
ในราคาซื้อก็บ่ได้แพงนี่ครับนี่ ซื้อ 140,000 ซื้อ 140,000 แต่ว่าลูกเขาก็ขายไปล้าน ขายไป 550,000 แล้วก็ตัวน้อยนี่ก็มีคนมาเปิดราคาให้แล้วครับ ได้เดือนหนึ่งพอดี
ขายไป
บ่ทันขาย
บ่ทันขาย
เพราะตัวนี้สิขายได้ก็เมื่อออกนม ก็ขายคือกัน บ่ว่าบ่ขายครับ เป็นตัวแม่ ตัวนี้เป็นลูกของไม้ เจ้าไม้
เจ้าไม้เขาใหญ่
เจ้าไม้เขาใหญ่ครับ
นิลนีฟาร์มนะคะ
ครับ เป็นตัวแม่ครับ ได้ 2 เดือน
เฮ้ อันนี้ถือว่ามันออกไข่
ได้ บ่ ได้เดือนหนึ่ง
ลูกนี่ออกไข่บ่ฮะ
ตัวนี้ออก 50
50 50
เออ ออกลูกกัก ตัวนี้ออกลูกกัก
นี่นะคะ ก็
ตัวนี้จะออกลูกกัก กับควายตัวนี้มีคนเสนอผมหลายเติบแล้วครับ
ขายบ่
1,250,000 มีคนอยากได้ครับ แต่ว่าผมบ่ได้ขายให้เพิ่น ผมว่าตัวนี้เป็นควายที่จ่ายลูกได้ดี แล้วก็โครงสร้าง คือเฮาเฮ็ดเป็นควายยักษ์ได้เลยครับ พันธุกรรมของเขาตัวเนี้ย คือก็สิมาเข้าอยู่กับยุคปัจจุบันพอดี
ค่ะ
ตอนนี้เขาเจ้านิยมมาเล่นควายยักษ์
อืม
แต่ของเฮาบ่เป็นยักษ์เลือดร้อย แต่ว่ามันก็สิเป็นยักษ์กัดร้อยครับ
อืม
ลูกสุกรเชิงเงินอุทัยออกมาเป็นไทยร้อยครับ คือแม่นี่
ค่ะ
กะควายตัวนี้ก็ได้ลูกมาแล้วห้าโต
ห้าโต
เออ รวม
มันอายุเท่าไหร่ล่ะ
ห้าโตแล้ว ควายตัวนี้ได้ 9 ปี 10 ปีนี่พอดี อายุ 10 ปีแล้ว 10 11 ปีแล้วล่ะ แต่ว่าควายสามารถให้ลูกได้ฮอด 20 ตัวนะครับเด้อ
โอ้
ว่าถ้าเฮาเลี้ยงมันได้
ค่ะ คันเพิ่นอยากได้เด้ มีคนเบิ่งแล้วอยาก
เออ คันอยากได้ก็มาเบิ่งมาคุยกันครับ แบ่งให้ได้คือเก่า
แบ่งคือเก่า
แต่ว่าตัวน้อยเนี่ยเขาเจ้ามาขอเปิดแบ่ง แต่ว่าผมบ่เปิด
ค่ะ
เพราะว่าคือซื้อแล้วอยากให้เอาไปเลยแหม บ่อยากเลี้ยงไว้ให้ บ่อยากติดมัดจำ เพราะปัญหามันหลายเคยพ้อแล้วครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าขายบ่ขายอยู่
ค่ะ
แม่กับลูกเนี่ยมาคุยกัน คันอยากได้ก็มาคุยกัน
ค่ะ
ควายทุกตัวอยู่นี่ขายเบิดทุกตัว
ค่ะ
ว่าแต่คุยกันถืก
แม่บอกก็ขายบัด
ขายคือกัน
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้ลูกตัวแม่ ลูกของเจ้าไม้
อันนี้ลูกนะคะ ตัวต่อไปบัดนี้พ่อ
เป็นจับร้อยครับ ที่ได้มาจากลุงพุ่นของวิหารแดง
วิหารแดง
คือควายตัวนี้นี่ให้ลูก 160 ขึ้นทุกตัวครับ
โอ้
แม่เนี่ย
แม่เขาสูงเท่าใดนี่ตัวนี้
ตัวนี้สูง 145
145
145
โอ้ มันก็คือ 150 เนาะ
แต่ว่าอ่าง
ก็เป็นแม่ที่ส่งลูกเนาะพ่อ 160 กว่า
ได้ 160 ทุกตัวครับลูกเนี่ย อันนี้คือแม่แหม่มครับ แต่ว่าอยู่กับลุงพุ่นจักได้ลูกจักตัวบ่ฮู้ มาอยู่ผมได้สองตัว
ค่ะ
แต่เอานำเพิ่นมาบ่เป็นจังซี่นะครับ มีแต่กระดูก
แม่น จ่อยๆ แฮง จำได้อยู่
มีแต่กระดูก นี่เพิ่น
อันนี้จังไดจังมาใหญ่ขึ้น ขาก็ใหญ่
ตัวนี้ผมซื้อมา ผมรู้สึกว่าซื้อแพงเติบครับตัวนี้
ซื้อเท่าใดล่ะพ่อ
ซื้อ 300,000
โอ้ แต่ตอนนั้นก็จ่อยๆ เนาะ ยังซื้อแพง
ครับ จ่อย จ่อยมาก แต่มันเชื่องนี่ครับ บาดนี้มาอยู่นำผมเชื่อง อยู่นำลุงพุ่นนี่จับบ่ได้เด้
โอ้ เชื่องแฮง เป็นหยังบุ
หน้าเขาได้เบิดครับ ตัวนี้ได้เบิด เรื่องอ่างน้ำนม
ค่ะ
ทรงรูป ผมประกันให้ตัวนี้คือ 160 ทุกตัว ลูกที่เกิดมา เพราะว่าตัวผู้ตัวแม่ครับ
ทรงลูกดี
เนี่ยตัวนี้
ค่ะ
เชื่องครับ เชื่อง คือแม่นี่ก็เป็นแม่บล็อกสายต่างของผมอยู่นี่คือกัน
ค่ะ
คือลุงพุ่นสระบุรีแบ่งมาให้ครับ คือแม่นี่ครับ เป็นควายดั้งเดิมเพิ่น แต่มาอยู่นำผมนี่อ้วนครับ อยู่นำเพิ่นบ่ได้อ้วนแบบนี้
อ้วน อ้าว
เป็นลูกผสมคือกันครับ แต่ว่ามีไทย 25 เปอร์เซ็นต์ แม่นี่
เบิ่งจังได๋ว่ามีไทย 25 เปอร์เซ็นต์พ่อ
กะลักษณะเบิ่งครับ มันสิมีหูขาวนะครับ ที่ผ่าไทยแล้วหูขาว
หูขาว
หูขาวอ่องคาบน้ำตาลนิดๆ ถ้าบ่สังเกตแล้วกับป้องขาครับ ป้องขาสิออกสีน้ำตาล
ก็เริ่มน้ำตาล
สิบ่ดำปึด อันนี้คือผ่าไทยมาแล้ว คือแม่นี่นี่ ผอมนี่ครับ ผมซื้อมาผอมอีหลีครับ คือเขาเจ้าโตบ่มีเวลาดูแลมัน ผมเลยไปเอามา แต่ก่อนคือเคยให้เพิ่นตั้งหลายแสนครับตัวนี้
ค่ะ
ให้670,000ครับตัวนี้ผมเคยไปเปิดราคา
เดี๋ยวเพิ่นบ่ขาย
เพิ่นบ่ขายให้ผม แล้วก็ตัวนั่นอยู่ในท้องครับ เป็นลูกเจ้าสั้น
อันนี้นะคะ ลูกสาวเพิ่นผลงาน
เออ ลูกเจ้าสั้นเป็นตัวแม่
แล้ว
ลูกเจ้าสั้นเป็นตัวแม่
โอ้ ทรงลูกงามเลยพ่อ
บาดที่นี่ลูกเจ้าสั้นตัวนี้ก็มันก็ได้ 9 เดือน 9 เดือน 10 เดือนเขานี่แหละครับ ลูกเจ้าสั้น
9 เดือนแล้ว
ครับ ลูกเจ้าสั้น ของเสี่ยไขขอนแก่นครับนี่
โอ้
ลูกเจ้าสั้น
ออกไข่แล้วนะพ่อ
ตั้งป้องขานะครับ บ่ป้องขาออกสี
ป้องขา
เทาสีน้ำตาลแล้วครับ เป็นไทยมาแล้ว
แม่นี่สูงเท่าใดล่ะพ่อ
แม่นี่สูง 155 ครับ
นี่ 155 นะคะ
155 ตอนนี้สถานะท้องกับเบิ่มพันล้านได้ 9 เดือน
สิออกแล้ว
เดือนนะครับ
นี่มันสิออกแล้ว
ควายแม่นี่ได้ลูกสามตัว ได้ตัวแม่เบิดทุกตัวครับ
ค่ะ
เนี่ย
โอ้ ตัวแม่หมด
ได้สามตัว เหลียวเบิ่งทรงหน้าตาคือควายมีอายุเด้ครับ แต่บ่แม่น
เท่าใด อายุเท่าใดแล้ว
อายุตัวนี้ 6 ปี
6 ปีกว่า
6 ปี
คือควาย 10 ปีนี่
เพราะว่าตอนออกมามันผอมอีหลีครับ มันเพิ่งสิมามีเนื้อหนังอยู่นี่
อันนี้คันมีคนอยากได้เปิดบ่
ก็เปิดคือกันครับ
เปิด จะเอาเฉพาะลูก
ลูกก็แบ่งได้ครับตัวนี้ เพราะว่ามันหย่านมแล้ว เอาแต่แม่ก็ได้
เอาแต่ลูกก็ได้นะคะ ตัวนี้ โอ้ย ลูกมาดีเลยค่ะ เบิ่งดู
ลูกเจ้าสั้นครับ มีใบมีหลอดเบิดเด้อครับนี่
ใบหลอดครบค่ะ
ลูกเจ้าสั้นครับ อยู่ในท้องนี่ก็เบิ่มพันล้าน มีใบมีหลอดครบ อ้วนแล้วครับ สถานะในตอนออกมานั่น โอ้ ร้อยเขาว่าแพงครับ
บ่ได้ถ่ายตอนเอามาเนาะ มันจ่อย
อีหลี
ค่ะ เอ้า
ผู้ใดก็คืออยากได้อยากเลี้ยงก็มาเบิ่งเอาเด้อครับ ควายอยู่คอกหลายตัว ตัวบ่ได้ถ่ายก็หลาย
ถ่ายบ่ทันค่ะ
มันหลายตัวครับ มี 30 กว่าตัว แล้วก็เสียวผลงานของแสนเพชร ออกมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ เพิ่งได้เดือนกว่าๆ แม่เขาเป็นลูกดาวเหนือ เป็นแม่บอกอยู่นี่ครับ
ค่ะ
ก็คือควายแม่นี่เคยขายลูกไปในราคาล้านก็มีแล้วครับ
แม่นล้านกว่า
เป็นลูกของดาวเหนือ เดี๋ยวผมสิเอาออกมาให้เบิ่งนะครับเด้อ
ค่ะ
แล้วก็ผลงานของเขาได้ลูกสี่ตัว ได้ตัวแม่เบิดทุกตัว
ค่ะ
ควายแม่นี่ แม่นี่ผู้ใดต้องการหรืออยากได้ให้มาชมตัวจริงอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับ ราคามาคุยกันอยู่พี้
ค่ะ
ว่ายาก
ค่ะ
เว้ากันถือกัน
ตัวนี้งามแฮง โอ้ มันคือขึ้นกล้องคักแท้ เอาพ่อ พ่อมายืนบอก อันนี้จะเป็นควายแม่สาวตัวหนึ่งนะคะ ที่อยากเอามาให้ชม
ตัวนี้เป็นลูกของเก้าล้านครับ
ลูกเจ้าเก้าล้านค่ะ
เก้าล้าน แม่เขาเป็น ลูกกล้วยหนองบัวลำพู
อืม
ซึ่งแม่เขาสูง153
ค่ะ
ตอนนี้ก็แม่ของเขาก็อยู่นำไร่สามชัยฟาร์มครับของห้อยพ้น
ค่ะ
อันนี้เขาแบ่งปันมาให้ก็คือเป็นลูกเก้าล้าน
อืม
เดี๋ยวนี้อายุได้ปีหนึ่งพอดี
1 ปีถ้วนค่ะ
12 เดือนพอดี
อืม
เป็น ควายไทยลักษณะควายไทยเต็มร้อยครับ ตาแจ่มจ้ำจ้ำ อ่องถุงเท้าขาวครบเบิดครับ
ค่ะ อืม
คือตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้เลยครับ
งาม
ครับผู้ใดมัก
ย่างสนามก็ได้ค่ะ
คืออยากได้ก็มาคุยกันครับผมก็แบ่งให้ได้คือกัน คือตัวนี้ก็ ส่วนราคากันมาคุยกันอยู่ปากคอก
ค่ะ
อันนี้เป็นควายสาวครับควายอนาคต
อืม
เป็นแม่บอกได้เลยครับเดินสนามได้ครับควายตัวนี้ ไป
สุดท้ายอีหลองเนี่ยนะ นี่กับแม่บอกอีกตัวหนึ่งนะคะเอามาให้ชม
คือตัวนี้เป็นลูกดาวเหนือครับ
พญาดาวเหนือค่ะ
เป็นลูกดาวเหนือสูง147
โอ้
ได้ลูกมาแล้ว4ตัว
ค่ะ
คือได้ลูกแม่เบิดทุกตัวครับ4ตัว
ค่ะ
คือควายแม่นี่ครับเป็นลูกดาวเหนือ
ลูกนี่ก็อยู่นี่หมดแม่นบ่พ่อสี่ตัว
ลูกขายไปแล้วตัวหนึ่งอยู่กับแพ้ชาวนาตัวแรกลูกเงินอุทัย
ค่ะ อืม ค่ะ
กับส่วน3ตัวก็อยู่นี่เบิดทุกตัว
ค่ะอันนั้นก็คือตัวน้อยๆที่ออกล่าสุด
ตัวล่าสุดนี่คือเป็นลูกเจ้าแสนเพชรครับ
ค่ะ
แสนเพชรตอนนี้ก็อยู่กับออลิง
ค่ะ
อยู่เขาวงนะครับเด้อ
อายุเท่าใดนั่นน้อยๆนั่น
น้อยๆอายุ เดือนกว่า
ค่ะ
เป็นตัวแม่ครับเป็นตัวแม่อีก
อืม ถือว่าส่งลูกดีเนาะพ่อ
ให้ลูกตัวแม่เบิด ทุกตัวเลยครับตัวนี้
ค่ะ อืม แม่บอกหากใครสนใจนะคะมาชมได้ตัวนี้ก็
อันนี้เป็นลูกดาวเหนือ 100% ครับ
ค่ะ
สีดำบ่มันควายลูกผสมนะครับตั้งเป็นสีนี่
อืม
อ่องชัด ควายไทยร้อยครับ
ค่ะ
ส่วนตัวน้อยๆนี่ก็มีคนอยากได้คือกันแต่ว่าผมบ่เปิด
บ่ทันได้เปิด
เพราะว่า บ่อยากดูแลให้เพิ่นนะครับซื้อแล้วอยากให้เพิ่นเอาไปเลยจังซี่นะก็ต้องรอ
อืม รอยานมยาหยังหยัง
ยานมแล้วก็จังมาซื้อกันก็ได้
ค่ะ
หรือว่าอยากได้แม่กับลูกนี่ผมก็ยินดีเปิดเด้อครับเด้อ
ค่ะ
เปิดให้คือเก่าว่าถ้าหักมากัน
อืม
เป็นแม่บอกในคอครับ
ค่ะ อ้าว และนี่ก็เป็นอีกแม่บอกตัวหนึ่งนะคะที่เอามาให้ชม
ตัวนี้ก็เป็น ลูกเพชรอุดร 100% ครับ
ค่ะ
ได้ลูกสี่ตัว
อืม สี่โตแล้ว
ได้ลูกสี่ตัวแล้ว
ได้ลูกคือเจ้าของ
ตัวนี้คือเป็นลูกของบิ๊กมินครับเป็นตัวผู้
อันนี้ลูกตัวล่าสุดนะตัวผู้ นี่ ลำตัวอ่าง เป็นควายที่
หนา
ลำตัวบ่ค่อยเห็นเลยจังซี่
ลึกครับลึก
สูงเท่าใดพ่อ
สูง144
144ก็เขาก็สิว่าคืออึ่งคือหยังไป
หนาครับผู้ใดมักสายอ่างคือตัวนี้
สายอ่างแนะนำนะคะควายลักษณะนี้นะคะแนะนำให้ไปใส่พ่อพันธุ์ที่มีส้นสูง
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายควายตัวนี้เป็นควายเลี้ยงง่าย
ค่ะ เลี้ยงง่ายกินง่ายเชื่อง
เลี้ยงง่ายกินง่าย
ให้ลูกก็งามลูกไส้
เชื่องครับเชื่องทุกตัวควายที่นี่ครับ
ค่ะ
เพชรอุดร 100% ครับเนี่ยอ่าง โค่นหางเขาหางดีเบิดเบิ่งควายหางด้วย
หางยาวยาวเลยพ่อ และนี่ก็เป็นแม่บอกอีกตัวหนึ่งค่ะหากใครสนใจนะคะมาควายอ่างหนาๆเนาะ
แต่ก็ส่วนตัวที่บ่ทันได้ท้ายนี่ก็หลายตัว
ค่ะ น่าจะจบไว้เท่านี้ก่อนค่ะเพราะว่ามันมืดแล้วเดี๋ยวถ่ายบ่เห็น เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ <laughs>
ละ
เออเอา
มาเนี่ยสาวเข้าไปบัด ก็ขอฝาก FC เบิดทุกคนนะครับเด้อ ที่ติดตามมาตลอด แล้วก็เป็นห่วงพวกที่เลี้ยงควายใหม่นะครับเป็นห่วงนำคิดนำหลาย บ่อยากให้ไปนำกระแสคนเว้าคนจาครับ ส่วนราคานั้นถูกแพงอยู่กับ ผู้ซื้อผู้ขายสิคุยกันนะครับ ควายถูกมันบ่มีหรอกครับตัวมันงามมันใหญ่มันบ่ถูกดอก เขาเจ้าก็บ่ขายคือกัน จั่งใดก็เฮาก็คิดว่า ถ้าเฮาสิยึดอาชีพนี้อีหลีก็คือ ปัจจัยหลักคือใจมักครับ บ่แม่นมักผู้เดียวลูกเมียให้มักนำ บ่แม่นว่าเฮ็ดผู้เดียว ต้องเฮ็ดนำกันผู้หนึ่งบ่อยู่ผู้หนึ่งอยู่เฮ็ดนำกัน ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เพื่อนชาวควายเบิดทุกคนล่ะครับทุกผู้ทุกคน หรือว่าผู้ใดก็ ที่เบิ่งที่รับชม เพื่อเป็นความรู้ก็ได้ครับบ่จำเป็นที่เป็นคนเลี้ยงควาย แต่ว่าก็ คันมีปัญหาอิหยังหรือว่าอยากให้ผมแนะนำก็โทรมาทักมา ผมก็สิตอบในส่วนที่ผมที่รู้ ก็สิแนะนำให้จั่งซั้นจั่งซี้นะครับเด้อ ทักมาโทรมาเลยแต่ได้ตลอด โทรมาเลยครับเบอร์โทรก็อยู่
ใต้คลิปพ่อ
ใต้คลิป หรือว่าอยู่ในเพจของกาหลงฟาร์มนะครับเด้อ ส่วนกาหลงฟาร์มนี่ยินดีต้อนรับตลอด24เบิด ทุกชนชั้น หรือว่าสิมาศึกษาเพื่อความรู้หรือเพื่อไปประกอบของเจ้าของก็มา ผมก็สิให้คำแนะนำตามที่ผมประสบการณ์มา ก็อยู่ได้ทุกมื้อนี้ก็ คือควายครับ ที่คนรู้จักหลายทั่วประเทศก็เพราะควายครับมีเพื่อนฝูง คือควายเป็นสะพานให้ผมที่รู้จักคนหลายทั่วประเทศครับ อันนี้ถือว่าเขามีบุญคุณกับผมแล้ว ผมก็ต้องเลี้ยงให้เขาให้ดีให้อยู่ดีกินดี ก็ขอให้เอฟซีทุกคนอยู่ดีสำบาย สุดท้ายนี้ก็ขอให้สุขขีมันทุก สวัสดีครับ